สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะเป็นปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ปลาไทยากินะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็เป็นซาลาเปาคูเดทามะนะคะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นส้มนะคะ สีส้มนะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ไข่ฟูจินะคะหนึ่งปังเนยสดนะคะ มินิแพนด้าบันแล้วก็มินิโดนัทคิตตี้นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็เป็นนี่นะคะ ปังปอนอิโมจินะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็เป็นนี่นะคะเลมอนนะเลมอนเหลืองค่ะหนึ่งชิ้น มันฝรั่งสีนะคะ แล้วก็ปลาไทยากินะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะเป็นปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มินิบันอิโมจินะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็เป็นปังปอนอิโมจินะคะ นี่นะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นปังปอนอิโมจินะคะ ปังปอนกุเดทามะ แล้วก็ครีมพับนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็เป็นนี่นะกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์เล็กนะลายมาโพนี่นะคะหนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะเป็นมันฝรั่งสีนะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปากูเดทามะนะคะ แล้วก็มินิบันอิโมจินะคะ สีเหลืองกับสีขาวนะอย่างละชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็อันนี้น้องยังไม่ได้เลือกของนะคะ เป็นจำนวนเงินห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็เป็นพวกมินินะคะหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็จัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะหนึ่ง medium bun ขาวนะคะสี่ชิ้น แล้วก็ medium bun เหลืองนะคะสี่ชิ้น แล้วก็ <coughs> เป็นพวงกุญแจนะคะ อีกสองพวงค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นพีชจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นกับปลาไทยากินะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะมีเป็นปังปอนกุเดทามะนะคะหนึ่งชิ้น ส้มนะคะหนึ่งเลมอนเขียวนะคะ แล้วก็ปังเนยสดนะคะสองชิ้น ปลาไทยากินะคะสองชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจดาวนะคะ อันนี้น้องยังไม่ได้อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นมันฝรั่งสีค่ะสองชิ้นซาลาเปาสีนะคะอิโมจินะสองชิ้นค่ะ แล้วก็ลูกท้อนะคะสองแล้วก็อันนี้จะมีเป็นพวกมินินะคะ แบบแรกนะจะเป็นปลาไทยากินะคะสามชิ้น โดนัทคิตตี้นะคะ สามชิ้นค่ะ มินิบันขาวนะคะสามแล้วก็เป็นมินิบันเหลืองนะคะเป็นหน้าอิโมจินะคะสองชิ้นกับมินิแบบหน้าบันนะคะอีกสองชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะก็จะเป็นพวกมินิค่ะแบบแรกนะจะเป็น ปลาไทยากินะคะ สี่ชิ้นแล้วก็จะมีเป็นแบบปลานะ ปลาไทยากินะคะอีกหนึ่งชิ้น โดนัทคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นมินิบ้านเหลืองนะคะเป็นหน้าอิโมจิค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นพวกมินิบ้านขาวค่ะห้าชิ้นแล้วก็ มินิด้านหน้าบันนะคะอีกสามชิ้นอันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็อย่างแรกนะจะเป็นปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็แตงโมแบบชิ้นนะคะหนึ่ง ฟักทองนะคะเป็นแบบสีนะสีส้มนะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็ปลาไทยากินะคะอีกสองชิ้นอันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลานะคะก็จะมีเป็นอย่างแรกนะคะเป็นแบบกล้วยนะคะสองชิ้นค่ะ ปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้นปังปอนกูเดทามะนะคะหนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็พีชจัมโบ้นะคะ ไข่ฟูจิค่ะ ฟักทองนะคะเป็นฟักทองแบบฮาโลวีนแล้วก็มะม่วงค่ะ มันฝรั่งสีนะคะ ปังเนยสดแล้วก็อันนี้จะมีเป็นพวงกุญแจนะคะ สองชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะก็จะมีเป็นอย่างแรกนะคะผักกาดขาวค่ะหนึ่งชิ้นจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นสับปะรดนะคะหนึ่ง แฮมเบอร์เกอร์นะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนอิโมจินะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะจะเป็นเลมอนเขียวนะคะ กับเลมอนเหลืองนะคะหนึ่ง ไข่ฟูจินะคะ บรอกโคลีค่ะแล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะสีส้มนะหัวไชเท้าค่ะ มันฝรั่งสีนะคะแล้วก็เป็นหัวไชเท้านะอีกหนึ่งชิ้นซาลาเปา สีนะคะหน้าอีโมจินะคะสามชิ้นแล้วก็เป็น medium bun อีโมจินะคะหนึ่งชิ้นลูกท้อนะคะปังเนยสด ปลาไดยากินะคะแล้วก็มินิบันขาวนะอันนี้จะมีเป็น พวงกุญแจนะคะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะมีเป็น พีชจัมโบ้นะคะสองชิ้น ปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปากูเดทามะนะคะสองแล้วก็เป็น medium bun ขาวนะคะอันนี้จะเป็นมินิ bun อิโมจิแล้วก็พวงกุญแจหมีนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะมีเป็น ปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้นปังปอนกูเดทามะนะคะหนึ่งชิ้นกับมินิบันขาวนะคะหน้าตลกนะคะกับหน้าอูมามิแล้วก็เป็นมินิโดนัทคิตตี้นะคะอันนี้จะเป็นพวงกุญแจหมีค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนมากๆเลยนะคะ